โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ สิบสี่ บ้านโนนสวนปอเหนือ ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บนเนื้อที่ สิบแปด ไร่ มีอาคารเรียนทั้งหมด สาม หลัง และอาคารประกอบทั้งหมด สอง หลัง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สีประจำโรงเรียนประกอบด้วยสองสีคือ สีเขียว หมายถึงจิตสำนึกของความเป็นคนดี มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม สีเหลือง หมายถึงความมีอิสระเสรีภาพทางวิชาการ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ มุ่งจัดการศึกษาเพื่อให้โอกาสแก่ผู้เรียนอย่างทั่วถึง มีคุณภาพ ให้เป็นบุคคลแก่การเรียนรู้ มีจิตสาธารณะ มีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน ทันเหตุการณ์ผ่านสื่อเทคโนโลยี เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม รู้รักสิ่งแวดล้อม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต และสามารถดำรงชีพอย่างมีความสุข ปรัชญา สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้มีความรู้ดีเป็นผู้เจริญ อักษรย่อ บนป.
ผู้บริหารโรงเรียน นายอภิชาติ หัตถนิรันดร์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ การประเมินตามโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาตามประเด็นการประเมิน ห้า ด้าน โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ ได้ดำเนินการดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง สภาพแวดล้อมทั่วไป โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ ได้จัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้และมีสุขภาวะที่ดี คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน โรงเรียนมีรั้วรอบขอบชิด มีประตูเข้าออกเพื่อความปลอดภัย มีป้ายชื่อโรงเรียนที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ด้านหน้าจากประตูทางเข้าโรงเรียนมีหลังคากันสาดคลุมทางเดินตลอดแนวจนถึงหน้าอาคาร สามารถกันแดดกันฝนได้ บริเวณภายในโรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในที่ร่มรื่นสวยงาม มีหอพระ มีศาลาสำหรับผู้ปกครองที่มารอรับบุตรหลาน ถนนภายในโรงเรียนเป็นถนนคอนกรีต สะดวกต่อการเดินทาง โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ มีสนามกีฬา สถานที่ออกกำลังกายของนักเรียนที่เป็นสัดส่วน มีความสะอาดและเพียงพอ เช่น สนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล และสนามตะกร้อ โรงเรียนมีโรงอาหารที่มีลักษณะโปร่ง โล่ง อากาศถ่ายเทได้ดี มีโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารอย่างเพียงพอ โรงเรียนมีอาคารเรียนทั้งหมด สาม หลัง ที่มีความมั่นคง เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม และปลอดภัย ซึ่งภายในอาคารเรียนประกอบด้วย ห้องพยาบาล ที่มีความสะอาด สวยงาม จัดวางเวชภัณฑ์ยาเป็นระเบียบ ง่ายต่อการหยิบใช้ มีการแยกเตียงชายหญิง ห้องปฏิบัติการและห้องพิเศษต่างๆ ประกอบด้วย ห้องผู้อำนวยการ เป็นห้องที่มีความสะอาด เป็นระเบียบ ในห้องมีโต๊ะหมู่บูชา โต๊ะทำงาน โต๊ะประชุม และชุดรับรองแขก ห้องพักครู มีโต๊ะทำงาน ตู้เอกสาร จัดเก็บเอกสารเป็นระเบียบเรียบร้อย นอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการอื่นๆ เช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงพอต่อผู้เรียน และมีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ที่ภายในประกอบไปด้วยป้าย และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ โรงเรียนมีที่จัดเก็บและคัดแยกขยะอย่างเป็นสัดส่วนชัดเจน มีการแยกขยะเพื่อนำขยะกลับมาขาย เป็นรายได้ นำมาใช้ในโรงเรียน และยังส่งผลให้โรงเรียนมีความสะอาด ด้านที่สอง ห้องเรียน โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ มีห้องเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด ห้อง ได้นำนโยบายห้องเรียนคุณภาพ เป็นแนวทางในการพัฒนาห้องเรียนทุกห้อง ได้มีการปรับปรุงห้องเรียนให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ห้องเรียนมีป้ายชื่อชั้นเรียน ครูประจำชั้น สมาชิกร่วมชั้นเรียน มีเอกสารธุรการชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อตกลงในชั้นเรียน และมุมความรู้ต่างๆ มีมุมสำหรับเก็บอุปกรณ์ของนักเรียน เช่น ถาดอาหาร ช้อน แก้วน้ำ และแปรงสีฟัน มีมุมวางรองเท้า มุมเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด ห้องเรียนมีความปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเท มีแสงสว่างเพียงพอ โต๊ะเก้าอี้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด โต๊ะครูเป็นระเบียบ ทำให้ภายในห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีความปลอดภัย ด้านที่สาม ห้องสมุด มุมหนังสือ โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ ได้มีการจัดห้องสมุดอย่างเป็นระเบียบ สะอาด มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก ภายในห้องประกอบด้วยชั้นวางหนังสือตามหมวดหมู่ต่างๆ มีหนังสือให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าอย่างหลากหลาย มีสื่อการเรียนที่คุณครูสร้างขึ้น เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ให้นักเรียน มีมุมนั่งอ่านหนังสือ มีโต๊ะทำงานของคุณครูผู้ดูแลห้องสมุด และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ บ้านพักครู โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ มีบ้านพักครูทั้งหมดสองหลัง บ้านพักครูได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมอยู่เสมอ จึงทำให้อยู่ในสภาพดี ด้านที่ห้า ห้องน้ำ โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ มีห้องน้ำทั้งหมด ห้า หลัง แต่เดิมมี สาม หลัง และได้มีการสร้างเพิ่มขึ้นอีก สอง หลัง จากความร่วมมือร่วมใจของคณะครู ผู้นำชุมชน ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ได้ทำผ้าป่าเพื่อการศึกษาขึ้น เพื่อจัดสร้างห้องน้ำให้แก่นักเรียน ห้องน้ำมีความสะอาด เป็นระเบียบและสวยงาม แยกห้องน้ำชายหญิงอย่างชัดเจน มีอุปกรณ์ครบพร้อมใช้งาน โรงเรียนบ้านนาขามโนนสวนปอ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมิน ตามโครงการพัฒนาสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โรงเรียนไฉไล ไว้ ณ โอกาสนี้ ขอบพระคุณค่ะ